ยังคงเป็นวิกฤตหนักสำหรับประเทศไทย หลังจากที่เชื้อไวรัสโควิด-19 กลับมาแพร่ระบาดหนักอีกระลอกไม่เว้นแม้แต่คนในวงการบันเทิงที่ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า ทั้งคนในกองถ่ายสถานบันเทิงต่างๆ ส่งผลให้เหล่าคนดังที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่างเดินทางไปตรวจหาเชื้อ พร้อมประกาศกักตัว 14 วันเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและเฝ้าดูอาการ ในขณะที่อีกด้านที่ได้ทราบผลตรวจว่าติดเชื้อก็ได้ทยอยออกมาไล่เรียงไทม์ไลน์ล่าสุดทาง GMM TV ต้นสังกัดของณนนท์กรภัทรเกิดพันธ์ได้ออกมาแจ้งผลตรวจของนักแสดงหนุ่ม หลังเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดไปเมื่อวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมาโดยผลออกมาเป็นบวกคือติดเชื้อโควิด-19 GMM TV ขอแจ้งให้ทราบว่า ณนนท์กรภัทรเกิดพันธ์ นักแสดงในสังกัด GMM TV ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2564 และในวันนี้ 15 เมษายน 2564 เวลา 17 นาฬิกา ทางโรงพยาบาลได้แจ้งผลตรวจว่าพบเชื้อโควิด-19 ซึ่งในขณะนี้ณนนท์ยังไม่มีอาการผิดปกติใดๆ และกำลังเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาตามมาตรการที่ถูกต้อง ทางณนนท์และบริษัทได้ทยอยแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงที่ผ่านมาให้รับทราบแล้ว ซึ่งในขณะนี้ณนนท์กำลังไล่เรียงไทม์ไลน์โดยละเอียดและจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งโดยงานทั้งหมดของณนนท์จะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าจะรักษาหายดี GMM TV ขอขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยของทุกคน